สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน 25 ตุลาคม 2566 นะครับทางด้านดมิทรี เปสคอฟโฆษกทำเนียบรัฐบาลรัสเซียได้กล่าวถึงการที่ประธานาธิบดีโจ ไบเดนผู้นำสหรัฐได้กล่าวว่ารัฐบาลสหรัฐนั้นยังคงจะต้องมีบทบาทสำคัญในฐานะกลจักรสำคัญของระเบียบโลกใหม่ ซึ่งทางด้านดมิทรี เปสคอฟบอกว่ารัฐบาลรัสเซียเห็นด้วยว่าโลกยุคปัจจุบันนั้นต้องการจัดระเบียบโลกใหม่แต่ทว่ากลไกดังกล่าวต้องไม่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลหรืออยู่ภายในมือของรัฐบาลประเทศเดียวและสหรัฐไม่สมควรที่จะเป็นศูนย์กลางในเรื่องนี้ ไม่สมควรที่จะเป็นศูนย์กลางของระเบียบโลกใหม่อีกต่อไปไม่ว่าผู้นำสหรัฐและรัฐบาลสหรัฐต้องการตีความระเบียบโลกใหม่ว่าอย่างไรก็ตาม ด้านทำเนียบขาวปฏิเสธให้ความเห็นอย่างเป็นทางการอย่างไรก็ตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นยิ่งตอกย้ำการแบ่งขั้วอำนาจระหว่างสองประเทศมหาอำนาจของโลกซึ่งมีจุดยืนที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนทั้งในเรื่องยูเครนอิหร่านเกาหลีเหนือและวิกฤตในตะวันออกกลาง ถ้าย้อนกลับไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นประธานาธิบดีโจ ไบเดนก็ได้ออกมาบอกนะครับว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียรวมถึงกลุ่มฮามาสซึ่งปกครองฉนวนกาซาแม้อยู่ห่างกันคนละภูมิภาคแต่มีความเหมือนกันนั่นก็คือทั้งสองฝ่ายต้องการทำลายประชาธิปไตยของเพื่อนบ้านนั่นก็คือยูเครนแล้วก็ทางด้านอิสราเอลทั้งนี้ผู้นำสหรัฐยืนยันว่าอิสราเอลและปาเลสไตน์ต่างสมควรได้รับความสงบสุขแต่ทุกภาคส่วนในสหรัฐและเหล่าพันธมิตรต้องเพิ่มความร่วมมือเพื่อยับยั้งประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินและสกัดกั้นการแผ่ขยายความชั่วร้ายของกลุ่มฮามาสพร้อมทั้งเน้นย้ำว่าทั้งสองฝ่ายจะได้รับบทเรียนราคาแพงความเคลื่อนไหวนี้เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับเมื่อทางด้านฝั่งของรัสเซียก็ออกมายืนยันว่าโลกนั้นจำเป็นที่จะต้องมีระเบียบใหม่แต่ไม่ใช่ภายใต้การนำของสหรัฐอเมริกาที่ผ่านมานั้นเนี่ยครับคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่าทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นออกมาพูดหลายครั้งถึงเรื่องของระเบียบโลกใหม่ว่าจะต้องมีระเบียบโลกที่เรียกว่ามีความยุติธรรมกับทุกประเทศไม่ว่าประเทศนั้นจะเป็นประเทศเล็กหรือประเทศใหญ่ก็ตามและต้องอยู่บนกฎระเบียบเดียวกันไม่ใช่อยู่ที่ว่าเป็นพวกของใครทำถ้าพวกของใครทำแล้วก็พวกนั้นเนี่ยจะไม่มีความผิดซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้นอกจากนั้นเรื่องนี้ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเองก็เคยออกมาพูดนะครับว่าระเบียบโลกใหม่นั้นจะต้องอยู่บนพื้นฐานของความยุติธรรมและส่งเสริมสันติภาพส่งเสริมเรื่องของการที่จะทำงานร่วมกันพัฒนาโลกไปด้วยกันไม่ใช่ส่งเสริมเรื่องของความขัดแย้งอย่างที่เกิดขึ้นอยู่ณปัจจุบันนี้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับว่าเวลานี้ถึงเวลาที่โลกนั้นจะต้องแบ่งขั้วแบ่งข้างที่ชัดเจนแล้วก็เห็นได้ชัดนะครับว่าระเบียบโลกที่จะว่าใหม่นั้นเนี่ยครับจะออกมาในรูปแบบไหนอย่างไรซึ่งทางด้านสหรัฐอเมริกานั้นยังคงจะจัดการกับระเบียบโลกแบบเดิมที่ตัวเองนั้นจะต้องเป็นใหญ่หรือไม่ในขณะที่จีนและก็รัสเซียนั้นคงจะไม่ยอมให้เกิดขึ้นแบบนั้นอีกต่อไปนี่เป็นความเคลื่อนไหวนะครับที่ช่องTHA Internewsนั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่องTHA Internewsด้วยครับ